เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า มีเสียวอีกแล้ว นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับหมากรุกไทยไก่กาฟ้า อยู่ในแอป ประลองหมากรุกไทยนะครับ ก็ เกมนี้ก็จับคู่มาเจอกับคุณอิดนะครับ คุณอิดเรตติ้ง 1,424 คะแนนเป็นหมากสีขาวเปิดด้วย ม้าโยงขวานะครับ ไก่กาฟ้าก็มาด้วยเม็ดซ้ายครับเป็นหมากสีดำทิ่มใส่ม้าเข้าไป ทำลายโครงสร้างของม้าขวาก่อนนะครับ ม้าถอยหลังกลับไปแล้วนะครับ ก็น่าจะขึ้นมา ม้าซ้อนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเสริมเบี้ยขึ้นไปอีกนะครับ ก็เป็นเกม10 นาทีนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ จังหวะนี้โดนจับ ก็เอาโคนไปไล่เรือมาจับอีก เรือมาจับแบบนี้ ระเบิดเบี้ยขึ้นไปเลยไหม ถ้าเป็นทรงนี้น่าจะยอมเสียนอกในดีกว่านะครับ เอาคนขึ้นไปก่อนแล้วกัน ขอดูจังหวะอีกทีหนึ่ง คู่ต่อสู้ไม่ระเบิดเบี้ยขึ้นมาแต่นำเรือมายึดครอง7ไอ้ยะ โอ้ เรือสองลำสองครองขนาบข้างแบบนี้ ก็ต้องไปแล้วครับแบบนี้นะครับ ยอมเสียนอกในขึ้นไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้เบี้ยกินขึ้นไปใช้คนกินเขาคนมาต่อไม่ดีเบี้ยกินแล้วกัน เขาอาจจะนำเบี้ยมาต่อยันไว้เราไม่กิน เขากินเราคนกินคนด้าน กลางกระดานซ้ายมือเราจะขาดนะครับโอ้โหนะครับ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับทรงนี้นะครับ ถ้างั้นถอยโคนกลับมาก่อนครับหมากรุกนะครับก็มีทั้งรุกและ รับนะครับ ก็ต้อง ถอยครับเสียจังหวะที่เดินบ้างนิดนึงครับคู่ต่อสู้ฝังสูงในตำแหน่งเบี้ยสูง มรณะนะครับ ตำแหน่งนี้จังหวะนี้เอายังไงดีครับโอ้ยเดินไม่ออกครับ หมากเริ่มตี้เริ่มต่ำนั่งขยายเม็ดขึ้นไปแล้วกันนะครับ ขยับขึ้นไปชั้น3ไม่ได้เลยนะครับแถว3ไม่ได้เลยคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแล้วนะครับ ก็นำโคนกินขึ้นไป ยกม้าไปไล่เรือครับ นะครับ ขอจังหวะบ้างนะครับ ค่อยชั่วครับ เรือคลองเจ็ดลำซ้ายไปแล้วแต่มีเรือคลองเจ็ดลำขวาครับถ้านำม้าไปไล่ เขาจับตูด ถ้าไล่ด้านล่างเขาก็เสียบกลางนะครับเป็นแซนด์วิชไปเลย จังหวะนี้เอายังไงดี ขยับขุน เข้าเรือ ตัวบนสุดมากด ถ้างั้นเรา ขยับเรือไหม ขยับขุนไม่ดีนะครับ หรือว่าขยับขุนมาหลังโคน เอาเรือดีกว่าครับ นะครับ ผูกโคนไว้ก่อน คู่ต่อสู้นำโคนมาต่อกินครับ ครับแต้มนี้คู่ต่อสู้พลาดนะครับ ถ้าไม่ได้แต้มนี้ก็คงแย่เหมือนกันครับ นะครับโดนเบี้ยสูงมรณะนะครับ จังหวะนี้ก็กินสวนขึ้นไปเลยนะครับทิ้งเบี้ยเหมือนกันครับ นะครับอ้าว เอา แบบนี้ก็ กินโคนครับเพื่อไม่ให้เสียจังหวะนะครับเพื่อจะดันโคนไปปลูกเม็ดและเบี้ยนะครับ หรือว่ากินเลย โคนดีกว่าครับนะครับโคนขึ้นไป ผูกไว้ก่อนโดนรุกปักเข้ามาหนึ่งดอกครับโอ้โห มารุกอีก คู่ต่อสู้ถ้ากลับไปที่เดิมเสมอแน่นะครับขึ้นไปบนเลย ครับไหนๆก็ไหนๆนะครับ โอ้โหได้ขึ้นแบบนี้ก็ยังชั่วนะครับ เมื่อกี้ถ้าเรือมาสองลำนี่ โดนม้าล็อกแบบนี้น่าจะไม่รอดนะครับไก่เก้าฟ้านะครับ มีเสียว ตลอดนะครับ แบบนี้ ขึ้นขุนไปเขาเปิดมารุก เอางี้ดีกว่านะครับ นำม้านะครับ สะบัดขึ้นไปหน้าขุนไล่กินเรือ นะครับ ถ้าเรือหนีเราจะกินม้า2-1นะครับ แต้มนี้ก็พอได้นะครับ ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าก็เหลือ3นาทีกว่า ต่อ7นาทีนะครับ โอเคแบบนี้ก็กินครับได้มาอีกหนึ่งตัวคู่ต่อสู้อ้าวแบบนี้ได้เรือนะครับ โอเค เป็นต่อโคนเม็ด เป็นต่อโคนนะครับ เป็นต่อโคนหนึ่งตัว เอายังไงดี มารุก ขุนขึ้นติดมาเบี้ย ขยับขุนขึ้นไป เบี้ยตัวนี้ก็กินได้นะ เขาผูกอยู่ มารุกแล้วกันไป นะครับ อันนี้คิดไม่ค่อยออกบอกไม่ค่อยถูกอ่ะขุนขึ้นไปแล้วกันครับ นะครับ เปิดหมากนะครับจังหวะหน้าเบี้ยก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็น่าจะเป็นบางวันเหมือนกันนะครับ ก็ ขอประทานอภัยไว้ณที่ดีครับก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับก็เอาเรือมา จับ มากินทำไมไม่กินเบี้ย ต่อมาเอามาลอยม้าแบบนี้ก็กินครับ โอ้คู่ต่อสู้กะหวังจะลุกกินโคนครับ แต่มีเม็ดผูกอยู่นะครับ คู่ต่อสู้ก็เลยเปลี่ยนใจแล้วนะครับ เอาเรือรุกปักเข้าไปหนึ่งดอกนะครับ แล้ว ไม่ติดจังหวะรุกคาด มาเราจะขาดครับก็ นำเรือไปผูกแล้วกันนะครับ รุกก็ขยับครับ ขยับนิดนึง เอาเม็ดมาไล่ ถ้าเราทิ้งมา กินกินกิน ก็น่าชนะได้ไม่ยากเหมือนกันหรือว่าเอาไง ก็ ยังไม่เสียง่ายๆดีกว่าครับก็ขยับเรือไปจับกินเม็ดแล้วกัน นะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อในจังหวะนี้นะครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะนะครับ เดินเรือก็กินครับนะครับ กินได้ตั้งนานไม่กินสักทีนะครับ ถอยโคตรอ้าวโดนรุก ตกแปดแล้วเรา จนไหมเนี่ย เรือลำเดียวกับขุนน่าจะไม่จนนะครับน่าเราน่าจะมีม้ามี อะไรก่อกวนอยู่นะครับโอเคติดเรือเรือจับเหมือนเดิมก็ ปัญหาเยอะเหลือเกินครับไม่ยอมให้เราเดินนะครับ เอาคนขึ้นไปที่แรกว่าจะถอยโคนนะครับแต่เม็ดตัวนี้ยืนดีเหลือเกินนะครับ กับเรือมาจับนะครับ โดนจับกินเบี้ยก็ขยับนะครับ หวังอยู่ลึกๆนะครับจะได้จังหวะนำมารุกกิน รุกขุนแล้วก็ กินเรือฟรีนะครับ แต่คู่ต่อสู้ก็เหมือนจะเห็นนะฮะมาไปได้กินกันไปครับ หงายเบี้ยไปเลย อ้าว โอ้โหไอ้ยาเหลือ41วินะครับ มีเสียวอีกแล้วนะครับโอ้ทันไหมเนี่ยโอ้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 ยเอาเบี้ยกลับมาก่อนนะครับเบี้ยกลับมาก่อน30 29 วิสุดท้ายนะครับ เอาโดนรุกก็ปักขยับเข้าไป ขยับขยับขยับ ขยับขยับคุณเอาเรือมากั้นก่อนครับ เหลือ 20 วิสุดท้ายแล้วนะครับโดนรุกปักเข้ามา จับเอาเรือรุกปักเข้าไป1ดอกเหลือ18วิคนขยับเข้ามาทีเดียวรุกจนแล้วครับ นะครับ คู่ต่อสู้ขยับขุนมากันอ่ะขยับมาถอยมาก่อนนะครับ คู่ต่อสู้น่าจะรุกเราไม่หยุดแล้วครับในตำแหน่งนี้ขุน ขยับมานะครับ10 วิสุดท้ายขยับไปก็ เอาเบี้ยเข้ามานะครับ เอาเบี้ยเข้ามา6 วิสุดท้ายครับ คู่ต่อสู้ลุกแบบนี้ขยับขุนขึ้นไป5 วิ5 วิ5 วิเอามาปิด4 วิ4 วิไอ้ยะไอ้ยะเอาอีกแล้วนะครับ คู่ต่อสู้น่าจะนำเรือกินกินขุนกินขุนกินทันไหม ถ้าเน็ตช้าแล้วจบเลยนะครับเหลือ3 วิครับขยับขุนก็เอารุกโอ้โหเรือรุกจนสวยงามครับเหลือ2 วิสุดท้ายนะครับ ใจหายใจคว่ำหมดครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทางช่อง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ